สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านสวนชินโชติแฟมิลี่ค่ะ วันนี้ป้าบัวมาหยอดข้าวโพดค่ะ เนี่ยค่ะ มีที่อยู่นี่ น้อยนึงค่ะ หกงานค่ะเนี่ยค่ะ ชวนป้าติ๋มมาด้วยค่ะ ให้ป้าติ๋มมาช่วยหยอด คุณตากำลังหยอดปุ๋ย หยอดปุ๋ยลงพื้นเนาะแล้วก็หยอดข้าวโพด คือเป็นข้าวโพดแป้งค่ะนะคะป้าบัวหยอดข้าวโพดแป้งไว้ เอาไว้ เป็นฝักแก่แล้วก็หัก เนาะหักตากแดดสี แล้วก็ใส่ถุงไว้ถุงยางไว้ดีๆ เอาไว้ปั่นผสมข้าวให้เป็ดให้ไก่ ค่ะ ไว้เป็นอาหารให้สัตว์เนาะ ค่ะใครว่างมาช่วยป้าบัวหยอดข้าวโพดหน่อยนะคะ เนี่ยค่ะ กำลังจะเตรียมเอาข้าวโพดใส่ถุงว่าจะไม่ทำคลิปแล้ว <laughs> เดี๋ยวทำคลิปสักหน่อย ไม่มีคลิปให้ดูกันค่ะ เนี่ยค่ะ ติดถนนดำถนนใหญ่ค่ะ นี่คือหมู่บ้านทุ่งยาคาค่ะ ตำบลคลองน้ำไหลเนาะ อำเภอคลองลานจังหวัดกำแพงเพชรนี่แหละค่ะ คนละหมู่บ้านกับที่ป้าบัวอยู่ค่ะ เนี่ยค่ะ เอาทียี่เลยเหรอป้าติ๋ม
อันก็พอฝ่ามือหรอก
แค่ไหน
แล้ว ตามบอกเขาหรอก มันลำยังว่าห่างแล้วนะ
ห่างแล้วฮอตพี่แล้วเห็นบ่ ฮอตเส้นใสเลยพี่ มารอรอ หยอดด้วยมือ หยอดวันแม่เก็บเกี่ยววันพ่อติ สามร้อยยี่สิบวันมาติเขาบอกนะ สามสามเก้า ฝักใหญ่ๆเด้อติ ว่าไม่แดดแดดแล้วค่ะ เข้าร่มกันแล้วป้าติ๋มเอ้าเป็นลมตี <laughs> ป้าติ๋ม
จะเป็นลมจะเป็นลม
จะเป็นลมเนาะ
ก้มดูใต้ดินไม่ได้เงยดูหน้าดูฟ้าดูแดดอย่างแล้ว
เออเออ ชวนพี่น้องเขามายอดข้าวโพดซอยแดดอยู่ต่างประเทศก็มีป้าติ๋มอยู่ต่างประเทศก็มีอยู่สเปนอยู่สหรัฐอยู่ยังมีเบิด
อืม
พี่น้องเฮานะ
อืม
ชวนมายอดข้าวโพดได้เอาว่ามา
สวัสดีค่ะ ชื่อป้าติ๋มนะขอเชิญญาติพี่น้องมาช่วยหยอดข้าวโพดหน่อย หยอดข้าวโพดที่อำเภอคลองลานเนี่ยค่ะ สนใจไหมคะ
ร้อนพักเหนื่อยกันก่อน <laughs> เออพักร่มก่อน
ร้อน พักร่มก่อน มันไม่มีแดดแต่มันร้อนยังไงก็ไม่รู้บอกไม่ถูกจะเป็นลม
ร้อนอบอ้าว
ร้อนอบเอาค่ะ
ยอดข้าวโพดในรอบจากปีป้าติ๋ม
ฮะ
ในรอบกี่ปีที่ป้าติ๋มได้ยอดข้าวโพดเนี่ย
โอ้ยหลายสิบปีแล้วมั้งตั้งแต่เลี้ยงไอ้ต้อม ไอ้ต้อมก็จะสามสิบกว่าแล้วโอ้ยหลายสิบปีแล้วมันก็แล้วหันมาเริ่มหยอดอีกไหมเนี่ย
จนจนไปซื้อพันธุ์ข้าวโพดผิด
จน <laughs> จนมาซื้อพันธุ์ข้าวโพดผิดไปสองรอบสามรอบแล้วเนี่ย
ไอ้ที่หกงานไปซื้อข้าวโพดมาสิบโล
<laughs>
กลับไปเปลี่ยนอีก
แต่มันมันนานแล้วเนาะมันก็ไม่รู้
เออ
คนหยอดก็ไม่รู้ คนขายก็ไม่รู้
อืม
เขาก็กะให้เราไม่ถูก
อืม อืม
ก็เลย เสียเวลาไปเกือบครึ่งวันน่ะนะ <laughs>
ขับรถมอเตอร์ไซค์กันตลอนตลอนตลอนดีนะว่ามันคึ้มตอนที่เราขับรถนะเนาะ
เออ
มันคึ้ม คลิปที่แล้ว
สนใจไหมคะ อยากเอาข้าวโพดไปปลูกมั่งไหมคะ ต่างประเทศน่ะ
คลิปที่แล้วนี่เฮาไปเก็บผักกันเฮาเว้ากันหัวเราะกันอัน เข้ากับค่ำที่เฮาเว้ากันหัวกัน <laughs> บอกชอบใจป้าบัวพูดพูดลาวพูดลาวฟังสนุกดีวันนั้นเฮาพูดลาวพูดไทยกัน
เออ เออ
<laughs> เฮาไทยบ่แท้เนาะ ลาวก็ลาวบ่แท้ไทยก็ไทยบ่แท้ว่ะ
โอ้มันมาผสมผสานกันอยู่นี่ไม่รู้ว่าอันอันไหนเป็นอันไหน
อืม เฮามาผสมกันเฮิงแล้วเนาะ
โอ้หลายสิบปีแล้วยี่สิบห้าสี่ห้าสิบปีแล้วมั้ง
อืม
ตั้งแต่พศสิบสี่สิบห้าพุ่นแล้วมาอยู่ท่าข้ามเนี่ย
เว้า เออก็เว้ากันไปทั่วทั้งลาวทั้งไทยทั้งเนี่ย ปิซ้ำเพชรเว้าไปทั่ว โอ้นั่นดอกเงี่ยงปะโอ้น่างามงามเนาะ
นี่ไอ้ที่เป็นเครือนะ
เออ
อืม
งามจังเนาะ
อืม
อุ้ย
แล้วอีนงก็มี
ดิ ดอกเงี่ยงงามจังแต่มันบ่หอม
มันหอมหรอกแต่มันสวย
เออมันสวย
คือเครือเครือเขานี่เนี่ย
อืมสวย แต่ก่อนยาเต้าเอาไปวัดนะ
อืม
ยาเต้าไปวัด ไปบ่ยาเต้าไปวัดบ่
เมื่อไปว่าเมื่อเช้าเนี่ย
เดี๋ยวนี้บ่ค่อยไปเนาะ
ไม่ค่อยไปเมื่อพูดแล้วไป
ดิ
ตอนเมื่อ
หยอดข้าวโพดเหนื่อยๆแล้วพาชมดอกไม้สวยๆก่อนค่ะเนี่ยดอกอะไรก็ไม่รู้สวยจังป้าติ๋ม ไม่รู้จักชื่อเนาะ โอ้สวยสวยสวย ดอกอะไรเอ่ยเป็นเครือเป็นเถา ดอกสวยสวย หยอดข้าวโพดเหลืออยู่หนึ่งแถวเนี่ยค่ะ ฟอร์จูนกับคุณตา เดี๋ยวรอกินน้ำก่อน มีคนไปซื้อน้ำเดี๋ยวกินน้ำก่อนเราไม่ได้เอาน้ำมาเนาะเนี่ยมีร้านค้าอยู่ นะคะตรงเนี้ย เดินไปซื้อมากิน เนี่ยค่ะ หยอดจะเสร็จแล้วเสร็จแล้วกลับบ้านแล้วค่ะ มินจู มินจูจ๋าหมวกปิดหน้าปิดตาลูก มินจูจ๋า อายายหมวกปิดหน้า มินจูน้อย มินจูน้อยจ๋า เนี่ยบ้านหนูก็อยู่นี่แหละลูกบ้านหนูก็จะมาอยู่นี่แหละ <laughs> ที่ของมินจูนะ มาหยอดข้าวโพดก่อนเดี๋ยวน้องมินจูก็มาปลูกบ้านอยู่นี่แหละมินจูจ๋าเอาล้านเด้อ ถือขัดถือขาย เป็น โรคอะไรนะปากมือเท้าเปื่อยเป็นเต็มตัวเพิ่งจะ เป็นสะเก็ดดำๆน้องมินจูจ๋า ขาลูกล้มนะคะ กำลังหัดเดิน <laughs> ขวบครึ่งแล้วล่ะ อุ้ยเอาใจสั้นคือกันเนาะป้าติ๋มเนาะอุ้ยเอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย
อย่าบอกจักย
นานๆทำงานที เรามันแบบไม่ค่อยได้ทำงานกันแล้วอะ อามินจูจ๋า อ่ะสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะทั้งวัน มินจูน้อยสวัสดีค่ะลูกอู้หน้าหงอยๆเป็นไข้ตั้งหลายวัน มินจูน้อยจ๋า ลูกสาว เออตาจ้านี่ ตาจ๋านี่ จำตาได้อะตาจ๋าเหรอลูก
เก่งจะตายฉลาดจะตาย
อุ้ยตาจ๋าเหรอลูกโอ้โห
อัจฉริยะ ทำไมไม่เดินไปล่ะลูก
อ้าว เหลืออยู่ครึ่งแถวข้าวโพดพอหรือเปล่าคุณตาคุณยาย พอไหม ถ้าไม่พอนะไปเอาข้าวโพดข้าวเหนียวมาใส่
ขอให้มาที่คำทั้งหลายเขาบอก เหลือก็เหลืออยู่
<laughs> โอ้ เอ๊ะเท่าแก่นี่คิดให้เราถูกเนาะ
เขาคิดมาหก
เอางั้นเขาจะเป็นเท่าแก่ได้ไง
เขาคิดมาหกโลเขาก็ยอดทีเนาะ
เออ
ปกติจะยอด
จุ๊บค่ะ
สามต้น
ไม่ เขาคิดให้เรามาขนาดนั้นแล้วเราก็มาคิดดูเนื้อที่กับข้าวโพดแล้วก็กะเอาเนาะเราก็อายุ
แล้วเหลือแค่กำครึ่งกำ
เราอายุป่านนี้แล้วแล้วเท่าแก่ที่นี่อ่ะทำไมไม่บอกเราอ่ะ
เท่าแก่อัน
เท่าแก่คอมไหลอ่ะ
เท่าแก่อันฮันตีชื่ออันอย่างก็
อันอาเจนน่ะ เท่าแก่คลองน้ำไหลนี่น่าตีป่ะ บอกว่า ไล่สองงานโอ้ยมันเหลือซ้ำนะวันเดเขาก็คิดว่าเหลือซ้ำไฟสองไฟ ไฟมือนะ มันเหลือเป็นครึ่งกระสอบเนาะเก้าร้อยเชียวนา จกแบงค์พันให้ พันแปดครับ <laughs> เอาให้แบงค์พันเรารอตังทอนอีกพันแปดครับ โอ้ย ก็บ่ได้ยอดข้าวโพดจากเทียเนาะ แล้วก็บ่รู้ราคาข้าวโพดเนาะ พันแปดครับ
แพงขึ้นได้เนาะ
อืม
ปกติห้าโลมันเก้าร้อย
อืม
อันนี้นี่แค่หกโลพันแปดเลยนะ
พันหกโลพันสอง โลละสองร้อยที่คลองลานน่ะ ขายปีกนะเขาเอาโลสองร้อย แต่บ้านอาเจนน่ะสิบโลน่ะ มันพันแปดยี่สิบบาท ยกถุงอ่ะ
ข้าวบแบง
อันนี้เขาเป็นร้านน้อยเนาะกลัวไม่ได้ขายแบ่งแล้วไม่กลัวไม่ได้ขายนั้นร้านใหญ่เนาะ อันร้านที่ว่าใหญ่ๆเจ้าชอบไปซื้อนะตา ฮะนะมีทุกอย่าง
เดี๋ยวตาไล่ แผนที่เม็ดมันแผนตอนนี้มันใกล้
นกพิราบ แล้วตาเจอหญ้ากอก็ถอนด้วย
โอ้ลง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 เลย จะลงบอกขยมจังเลย
ป้าติ๋มบอกว่า มันไม่มีไก่แล้วโหนกพิราบเป็นร้อย <laughs> นกพิราบเป็นร้อย
ก็เป็นต้นมันตายแล้วมันตายข้างไป